หยุดก่อนครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมกำลังจะเลือกซื้อรถนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้ามาชมรถที่ Benz NK นะครับ ชมไลฟ์ของเราก่อนนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีรถสวยๆนะครับเข้าใหม่มาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยหลากหลายคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 95 แล้วนะครับ มีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง 12 คันสวยๆทุกคันนะครับท่านผู้ชมชมก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจเลือกอีกครั้งหนึ่งเชื่อได้เลยนะครับว่าต้องซื้อรถที่ Benz NK แน่นอนครับและถ้าวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมยังไม่มีแผนที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยนะครับเพียง search คำว่า Benz NK เข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม Benz NK หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันเลยครับไปเลยเริ่มต้นสัปดาห์กับรถจากค่าย4ห่วงนะครับมาพร้อมทรงนะครับที่นักสะสมเนี่ยต้องมีไว้ใน collection car นะครับจัดเต็มด้วยความอเนกประสงค์พร้อมดึงดูดทุกสายตากับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Audi A6 Avant 45 TFSI Quattro S Line นะครับคันนี้มาพร้อมสีแดงนะครับ Targo Red Metallic นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ Just Spec Black ครับแน่นอนครับเห็นสัญลักษณ์ค่ายนี้นะครับ Audi สวยงามมากๆนะครับและรูปทรงที่เป็นทรง wagon แบบนี้นะครับถือว่าฮิตมาตั้งแต่รุ่น A4 นะครับรุ่น A6 คันนี้นะครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับได้เครื่องยนต์รูปแบบใหม่ด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซีนะครับ245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับและยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ Quattro หรือว่า 4 ล้อนะครับแบบ Full Time เลยทีเดียวความเร็วสูงสุดรุ่นนี้นะครับทำได้อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูในส่วนชุดแต่งของตัวรถนะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่ง S-Line Body Part นะครับและยังเป็นชุดพิเศษนะครับที่เป็นชุด Black Edition ด้วยนะครับเป็น S-Line ด้วยนะครับเป็น Black Edition ด้วยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับขอบกระจกนะครับหูกระจกนะครับหรือว่าราวเหล็กอลูมิเนียมด้านบนเนี่ยเป็นขอบสีดำรวมถึงหลังคาด้วยตัดกับสีรถที่เป็นสีแดงสดสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งเองนะครับด้านหน้าเนี่ยโดดเด่นตั้งแต่กระจังหน้านะครับพร้อมสัญลักษณ์ Audi 4 ห่วงนะครับไฟหน้ามาพร้อมระบบ Matrix LED Headlamp นะครับได้ล้อแม็ก Audi Wheel นะครับขนาด 19 นิ้ว สวยงามมากๆนะครับและก็รูปทรงรถเองนะครับมีขนาดใหญ่ขนาดกว้างนะครับเป็นทรงแวนนะครับเป็นทรง wagon นะครับเก็บของสัมภาระเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับไฟท้ายก็สวยงามเลยในส่วนของภายในของตัวรถนะครับท่านผู้ชมคันนี้ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและยังสกรีนโลโก้ชื่อรุ่นนะครับ S-Line เนี่ยดูที่เบาะคู่ด้านหน้าด้วยนะครับมาด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ตมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับจะมีสัญลักษณ์ Audi 4 ห่วงอยู่ที่พวงมาลัยด้วยเป็นตัวท้ายตัด และก็มีปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอแดชบอร์ดเองนะครับ มาพร้อมหน้าจอระบบ Visual Cockpit นะครับ ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ แสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเองนะครับ มาพร้อมระบบสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วนะครับ และยังมาพร้อมระบบ MMI Touch Screen Response นะครับทำงานควบคู่กับ MMI Navigation นะครับ และยังมีระบบเชื่อมต่อนะครับ ที่เป็นเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ Audi Smartphone Interface นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยทีเดียว ใช้งานเนี่ยได้อย่างง่ายดาย ด้านล่างเองนะครับ ยังเป็นหน้าจอ multifunction ระบบ touch screen นะครับ สามารถปรับในส่วนของโหมดของตัวรถนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิของแอร์นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ ถือว่ามี 2 หน้าจอนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ และก็ความสะดวกสบายในการควบคุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงเองนะครับ มาพร้อมเครื่องเสียงระดับพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ Bang & Olufsen Premium Sound System with 3D นะครับ คันนี้นะครับได้ออปชั่นแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็รถเนี่ยสวยงามไปอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถปีใหม่ด้วยครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 31,000 กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จาก Audi Thailand นะครับ ถึงเดือน 12 นะครับ ปี 2024 นะครับ หรือว่าวิ่งอยู่ที่ 150,000 กิโลเมตรนะครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นครับ กลับมาที่ค่ายเดิมของเรานะครับท่านผู้ชมคันนี้มาด้วยทรง SUV Sport Coupe นะครับที่ใครเห็นต้องยำเกรงนะครับมาพร้อมชุดแต่งตัวท็อปนะครับและสมรรถนะขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz GLE 350d Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ SUV นะครับไซส์ใหญ่นะครับและยังมาพร้อมกับรูปทรงสปอร์ตนะครับสวยงามมากๆนะครับเป็นทรงคูเป้ท้ายตัดนะครับรถทรงใหญ่นะครับใครเห็นเนี่ยต้องยำเกรงเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ V6 6 สูบ 3,000 ซีซี 258 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4MATIC 4 ล้อแบบ Full Time เลยทีเดียว และยังเป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นนะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาดใหญ่ถึง 21 นิ้วนะครับ ช่วงล่างยกสูงเพิ่มเติมขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเป็น Air Suspension นะครับ และรูปทรงรถอย่างที่บอกครับเป็น SUV ทรงใหญ่ท้ายตัดทรงคูเป้สวยงามมากๆนะครับและด้านท้ายเองไฟท้ายก็ออกแนวสปอร์ตนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ สวยงามบึกบึนมากๆนะครับเข้าไปภายในครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับนั่งสบายกว้างนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับแต่ว่าเป็นรถครอบครัวได้เลยครับท่านผู้ชมออปชั่นก็มากันแบบครบๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับกล้อง 360 องศานะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมด comfort นะครับหรือว่าจะเป็นโหมดนะครับที่เป็นตัวออฟโรดนะครับสามารถลุยได้นะครับมาพร้อมหน้าจอ COMAND Online นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เพิ่มเติมได้นะครับมาพร้อมกับการปรับเบาะไฟฟ้านะครับและระบบ Memory Package นะครับที่นั่งด้านหลังอย่างที่บอกครับนั่งกว้างสบายนะครับเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับแต่คันนี้นะครับเน้นลุยไปเลยครับท่านผู้ชมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเฉียด 7 ล้านเลยทีเดียวแต่คันนี้ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นสภาพสวยงามนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่3ล้าน9แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าจะใช้รถทรงใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากังวลเรื่องค่าน้ำมันนะครับแนะนำนะครับรถอเนกประสงค์ระบบปลั๊กอินไฟฟ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับงบประมาณเพียงแค่2ล้านกลางๆเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz GLE 500e Plug-in Hybrid AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเป็น SUV ทรงใหญ่อีกหนึ่งคันนะครับที่เน้นเรื่องประหยัดพลังงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับและลดมลพิษด้วยนะครับเพราะว่ามาพร้อมระบบเครื่องยนต์เบนซินนะครับ Plug-in และก็ตัวไฮบริดนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าแยกออกมานะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับวิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับระยะทางไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ 30 กิโลนะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับเน้นการใช้งานในเมืองนะครับเพราะว่ามีความประหยัดน้ำมันมากๆเป็นรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดนะครับถึง 30 กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันเลยทีเดียวและคันนี้นะครับยังเป็นรุ่นตัว top option นะครับมาพร้อมชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG นะครับขนาด 20 นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go แพ็กเกจฝาท้ายไฟฟ้านะครับช่องเสียบชาร์จไฟนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับส่วนขนาดรถเองนะครับเป็นรถขนาดใหญ่นะครับเน้นเป็นรถครอบครัวได้นะครับเป็นรถพร้อมลุยได้และยังสามารถปรับช่วงล่างนะครับที่เป็น Air Suspension เนี่ยให้รถเนี่ยยกสูงเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับออปชันเนี่ยครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Harman Kardon ด้วยนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort นะครับโหมดสปอร์ตหรือว่าจะเป็นโหมดออฟโรดนะครับหน้าจอคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็ควบคุมได้อย่างง่ายดายที่นั่งข้างหลังนั่งอย่างสบายนะครับพร้อมลุยไปกับท่านผู้ชมได้เลยครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 48,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่2,500,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ Sport Roadster นะครับยังคงฮอตกันอย่างต่อเนื่องนะครับเจ้า R172 นะครับเข้ามาอีก 1 คันแล้วครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz SLK 200 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red นะครับถือว่าเป็น Sport Roadster อีก 1 คันนะครับที่น่าใช้งานน่าเก็บสะสมนะครับและคันนี้ครับท่านผู้ชมเลขไมล์เนี่ยถือว่ายังน้อยอยู่นะครับและก็รถตอนนี้หายากจริงๆครับกับตัว 2 ประตูนะครับ2ที่นั่งนะครับเปิดประทุน R172 Sport Roadster นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 1,800 ซีซีกับ 184 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับเป็นตัว top option นะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็กนะครับตกแต่งเพิ่มเติมนะครับทำสีดำให้เหมือนกับสีรถนะครับดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมคันนี้มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับมีระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับถ้าจะเปิดหลังคาขึ้นมานี่ครับเพราะว่าภายในครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเปิดประทุนแบบนี้นะครับขับรถเวลากลางคืนเท่ มากๆเลยนะครับและคันนี้ออปชั่นยังยัดอยู่ในข้างในเนี่ยเต็มเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับมีไฟ Ambient Light นะครับหน้าจอ COMAND ออนไลน์นะครับและยังสามารถปรับโช้คให้เป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับที่นั่งก็ปรับเป็นระบบไฟฟ้านะครับพร้อมระบบ Memory Package นะครับออปชั่นก็เต็มนะครับรถก็สวยนะครับคันนี้พร้อมให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2011 นะครับวิ่งมานะครับเป็นแค่ 49,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันเมื่อกี้สีเข้มไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแนะนำอีก 1 คันนะครับถือว่าเป็นสีโทนอ่อนนะครับที่ไม่ได้เข้ามาบ่อยนะครับในรุ่นเดียวกันเลยกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 นะครับ Mercedes-Benz SLK 200 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงินนะครับ Iridium Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่เป็น signature ของ Mercedes-Benz นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงทำให้รถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นรุ่น Sport Roadster เหมือนกันนะครับ R172 2 ประตูนะครับเปิดประทุน 2 ที่นั่งนะครับสุดเท่เลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 1,800 ซีซีกับ 184 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับเป็นตัว top option นะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วและยังมาพร้อมกับหลังคาแก้วนะครับที่เป็นสีดำตัดกับสีรถด้วยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเปิดประทุนออกมานะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red สุดสปอร์ตเลยทีเดียวออปชั่นเนี่ยถือว่าครบมากๆนะครับได้หน้าจอ COMAND ออนไลน์นะครับใส่ disc ได้ 6 แผ่นนะครับมีกล้องถอยหลังนะครับนาฬิกา Analog Clock เครื่องเสียง Harman Kardon และยังสามารถปรับโช้คให้เป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับถือว่าออปชั่นแบบนี้จัดเต็มเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2011 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 65,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังคงอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่มขนาดจากคันเมื่อกี้นะครับเพิ่มความเท่เข้าไปนะครับแล้วก็ยังเพิ่มความใหม่เข้าไปอีกนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 นะครับ Mercedes-Benz C 200 Coupe AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับและนี่คือรถสปอร์ตนะครับ2ประตูนะครับ4ที่นั่งนะครับหลังคาแก้วสวยงามมากๆและคันนี้ยังเป็น W205 ทรงคูเป้รุ่นล่าสุดปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นตัว top option นะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับได้ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมระบบ Multi Beam ล้อแม็ก AMG ก็จะเป็นลายใหม่เหมือนกันนะครับขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับรูปทรงของตัวรถเนี่ยนะครับจะใหญ่กว่าตัว R172 นะครับเพิ่มที่นั่งขึ้นมานะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยนะครับจะเป็นหลังคาเหล็กนะครับจะเป็นหลังคาแก้วนะครับสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มเติมการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น และเป็นรุ่นใหม่มากขึ้นด้วยนะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับออปชันเนี่ยก็ยังคงครบอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้องถอยหลังนะครับระบบปรับเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Package นะครับหน้าจอแดชบอร์ดนะครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วพวงมาลัยนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction รูปแบบใหม่นะครับควบคุมโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับหน้าจอคอนโซลกลาง ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นจากตัวก่อน facelift นะครับ และคันนี้นะครับยังเพิ่มเติมนะครับในส่วนของระบบช่วยจอดอัตโนมัติครับท่านผู้ชมมีเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้การจอดรถเนี่ยไว้ใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และรถคันนี้ครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2019 นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 8 ปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2,500,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ เข้ามารัวๆเลยนะครับกับ W205 นะครับ 2 ประตู 4 ที่นั่งทรงสปอร์ตนะครับที่มีไว้ยังไงก็ไม่ตกยุคนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ 7 นะครับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาวมุกนะครับ Diamond White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับถึงแม้ว่าจะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับรุ่นนี้ก็ยังมีความนิยมอยู่นะครับราคากำลังดีนะครับเพียงแค่ 2 ล้านต้นๆนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับเป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นนะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า รูปทรงรถเนี่ยสวยกำลังพอดีเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับมีกล้อง 360 องศามาให้นะครับเบาะ Memory Package นะครับปรับไฟฟ้าได้นะครับมาพร้อมหน้าจอระบบ Audio 20 นะครับมี Navigation มาให้นะครับและคันนี้ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายโหมดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับเน้นประหยัดพลังงาน Comfort ขับขี่นุ่มนวล Sport Sport Plus เน้นเรื่องความแรงและก็โหมด Individual นะครับที่นั่งด้านหลังเองก็นั่งสบายกำลังดีนะครับไม่เล็กจนเกินไปนะครับนั่งได้ 4 คนแน่นอนครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 47,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,200,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ จัดให้อีกหนึ่งคันในรุ่นเดียวกันครับเผื่อท่านผู้ชมจองไม่ทันนะครับสีภายนอกนะครับสีภายในนะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นล็อตใหม่นะครับเพิ่มเติมออปชั่นขึ้นมานะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz C250 Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับสีภายนอกภายในเหมือนคันเมื่อกี้เลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้เป็นตัวล็อต2นะครับประกอบไทยนะครับและยังได้เป็นตัวเกียร์ 9 สปีดด้วยนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับถือว่าเป็นตัว C250 Coupe รุ่นสุดท้ายนะครับก่อน Facelift เลยทีเดียว เป็นตัวท็อปออปชั่นนะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อม Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งเหมือนคันเมื่อกี้เลยครับท่านผู้ชม และก็ยังมีออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับมี Heads Up Display เพิ่มขึ้นมานะครับและคันนี้ครับท่านผู้ชมยังตกแต่งเพิ่มเติมนะครับได้หน้าจอ Android มาด้วยนะครับเพิ่มเติมการใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกับยุคสมัยแบบนี้นะครับส่วนอย่างอื่นก็ยังคงเท่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction เบาะ Memory Package นะครับโหมดการขับขี่ Eco Comfort Sport Sport Plus นะครับคันนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเป็นแค่ 37,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,390,000 บาทเท่านั้นครับ มากันที่รถ 4 ประตูบ้างนะครับ ท่านผู้ชมคันนี้สามารถเติมไฟให้กับตัวรถได้นะครับ หรือว่าเป็นระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ที่ยิ่งใช้ยิ่งประหยัดพลังงานนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz C300e Plug-in Hybrid Avantgarde Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เป็น W205 นะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ เป็นตัว Facelift 4 ประตู 4 ที่นั่งนะครับ รถอเนกประสงค์ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว และอย่างที่บอกครับ คันนี้นะครับเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับที่พัฒนามาจากตัว C350e Plug-in Hybrid นะครับสามารถเก็บไฟได้มากขึ้นจากตัวเก่านะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานได้มากขึ้นนะครับเก็บไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ไกลสุดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับถึง 50 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับใช้เวลาเสียบชาร์จนะครับประมาณ 3-5 ชั่วโมงเน้นประหยัดพลังงานนะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองพลังงานนะครับอยู่ที่ 40 กิโลต่อลิตรเลยทีเดียว ถือว่าประหยัดมากๆนะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตนะครับไฟหน้า LED High Performance นะครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ขนาดรถกำลังดีนะครับผู้หญิงใช้ก็ได้นะครับผู้ชายใช้ก็ดีนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างช่องเสียบไฟนะครับจึงอยู่ด้านท้ายเหมือนเดิมเข้าไปภายในตกแต่งภายในด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเปลี่ยนไปใหม่หลายอย่างเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นตัว Facelift แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแดชบอร์ดนะครับพวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่นะครับหน้าจอคอนโซลกลางก็กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับโหมดต่างๆเนี่ยเลือกใช้งานเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับเปลี่ยนสีไฟ ambient light ได้นะครับมีกล้องถอยหลังให้นะครับและยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติอีกด้วยนะครับคันนี้ครับท่านผู้ชมนอกจากประหยัดพลังงานแล้วยังวิ่งมาน้อยอีกต่างหากครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 6 ปี 2023 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 28,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเพียงแค่ 1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขยับขยายขนาดคลาสขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเพิ่มทั้งความสะดวกสบายนะครับและก็ยังเพิ่มทั้งความสวยงามหรูหราขึ้นมานะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับถือว่าเป็น E-Class นะครับจากคันเมื่อกี้ C-Class นะครับขนาดเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะครับความสวยงามหรูหราไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับออปชันเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นระบบเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า ได้มอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก 88 แรงม้านะครับ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้ วิ่งด้วยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ ไกลสุดได้อยู่ที่ประมาณ 30 กิโลนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดนะครับอยู่ที่ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็น E-Class นะครับ รถซีดานทรงใหญ่ที่เน้นเรื่องประหยัดพลังงานและก็ความแรงไปด้วยกันเลยครับ คันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับ ชุดแต่งออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ ออกมาในรูปแบบตัวท็อปนะครับ เป็นกระจังหน้า Diamond Grille นะครับ พร้อมตัวดาวจมนะครับ ได้ไฟหน้าแบบตัวท็อปเลยครับท่านผู้ชม เป็นตัวไฟหน้าแบบ multi-beam ล้อแม็กนะครับ เป็นลาย Exclusive นะครับ ขนาด 19 นิ้ว ขนาดรถอย่างที่บอกครับ เป็นรองแค่ S Class เท่านั้นนะครับ จะมีความกว้างนะครับ นั่งสบายนะครับ คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ trim ชุดตกแต่งลายไม้ภายในก็เป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น และตัว Exclusive ตัวกลางตัวนี้นะครับท่านผู้ชมออปชันเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากตัวท็อปเลยนะครับ ตัดออปชันบางส่วนออกไปนะครับ แต่ว่าความสวยงามหรูหรายังคงเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ Memory Package นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ 64 สีนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ มีช่อง USB ให้เสียบนะครับ ฟังเพลง ฟัง JOOX นะครับ ฟัง YouTube นะครับ ในรถเพิ่มสุนทรียภาพได้เลยนะครับ นั่งสบายทั้งที่นั่งด้านหน้าและก็ที่นั่งด้านหลังนะครับ ส่วนแอร์นะครับ ปรับได้ 4 โซนนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ และยังมีออปชันอย่างตัว Sun Protection Package นะครับ ความร้อนเนี่ยลืมไปได้เลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2017 นะครับ วิ่งมา 83,000 กิโลนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz เนี่ยถึงเดือน 8 ปี 2022 นะครับ กับราคาเนี่ยถือว่าสุดพิเศษมากๆนะครับเป็นแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ จัดให้อีกหนึ่งคันในรุ่นเดียวกันนะครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นรถปีใหม่นะครับ วิ่งน้อยแล้วก็ warranty เต็มๆ ยาวๆ เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 11 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Exclusive นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ คันเมื่อกี้สีดำเข้มแล้วนะครับ คันนี้ได้สีขาวชอบสีไหนนะครับ แบบไหนนะครับ ต้องรีบจับรีบจองเลยทีเดียว แต่คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัว Exclusive เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิ่งน้อยกว่าครับ แต่ออปชันเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งนะครับที่เป็นตัว Exclusive นะครับไฟหน้า Multi Beam นะครับล้อแม็กลาย Exclusive นะครับขนาด 19 นิ้วนะครับและยังมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกันเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับเน้นประหยัดพลังงานเข้าไปภายในครับคันนี้ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะครับสภาพภายในเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวพวงมาลัยนะครับ multifunction หน้าจอแดชบอร์ดเป็นตัวดิจิตอลนะครับหน้าจอคอนโซลกลางเองนะครับก็เป็นแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วนะครับเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายมีกล้อง 360 องศามาให้ ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ 64 สีนะครับเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับเหมือนคันที่แล้วเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้ไฮไลท์อยู่ที่เลขไมล์นะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2019 นะครับมาพร้อม warranty ยาวๆเต็มๆจากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงปี 2024 เลยทีเดียวถือว่าคุ้มมากๆ ถ้าออกรถใหม่นะครับต้องเพิ่มเติมอีกกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียว และยังวิ่งน้อยอีกต่างหากนะครับเพราะว่าคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 33,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมยังคงเป็นรุ่นเดียวกันกับ 2 คันเมื่อกี้นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นตัว top option นะครับชุดแต่งเนี่ยเต็มสูบเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 12 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับถือว่าเป็น E-Class W213 อีกรุ่นนะครับที่เน้นเรื่องประหยัดพลังงานนะครับและราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับได้ตัว top option นะครับในราคาเพียงแค่ 2 ล้านต้นๆ 2 ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับและคันนี้ครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นระบบเบนซิน Plug-in Hybrid เหมือน 2 คันที่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าชุดแต่งเนี่ยเป็นตัว top option นะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับได้ไฟหน้า Multi Beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับคันนี้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของระบบการขับขี่หรือว่าระบบความปลอดภัยนะครับจะมีตัว Blind Spot มาให้ และจะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับและยังมีระบบขับตามรถคันหน้าอีกต่างหากนะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับหน้าจอ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วนะครับมีกล้อง 360 องศามาให้นะครับมีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับและยังได้พวงมาลัยตัวท็อปนะครับทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction ที่นั่งด้านหลังเองก็นั่งสบายนะครับสามารถปรับแอร์แยกได้ 4 โซนนะครับมี Sun Protection Package ลืมเรื่องความร้อนไปอีกเหมือนกันครับท่านผู้ชม และคันนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของครอบครองอยู่เลยทีเดียวครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 54,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษคันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับเป็นแค่2,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งการรวมดาวรถน่าใช้งานมากๆนะครับสวยๆทุกคันเลยครับท่านผู้ชมชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ได้เลยนะครับหรือถ้ารถทั้งหมดนี้นะครับยังไม่โดนใจท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยนะครับเพราะว่ามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันนะครับมาที่ Benz NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 95 นะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 96 นะครับ จะมีรถรุ่นไหน และเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย